MiTH ครับสี่คนตรงนี้มา ezqelusia เปิดน้องหน้าของวาราครับลวกไปเหมือนกันปาแฟดใส่หนึ่งปาแฟดใส่สองมาแล้วเป็นโรนัสมาเปิดน้องหน้าของโยชิมิบุรีไปเหมือนกัน
เรียกว่ากันไม่ให้เข้ามาก็พอครับปีเตอร์แมทล่อเป้ามาแล้วลกนั่นไมสเปรย์มาหนึ่งชุดครึ่งหลอดไปแล้วครับสำหรับ The Infinity โอ้โห แล้วตกรถครับปีเตอร์แมท
โอ้ย
ลายเครื่องบินฮะโอ้โหกลางๆครับจากซ้ายล่างนะแถวลอสไฮกอสครับ ไปจบด้านบนวอเตอร์ทรีทเมนต์นะครับผม
อืม ผมว่าวงขวาฮะแถวอิมพาล่าฮะ
รอดูฮะ
ลอสลีโอเนสเป็นไปได้
อ่าผมไปซ้ายผมผมนิยมผมนิยมทางนี้ฮะ
เมืองไหนฮะเมืองไหนฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะเป็นไปได้หมดเลยฮะลาคาโบเรียเอลโปโซอะไรประมาณนี้คุณไปขวานะผมไปซ้าย
โอ้คุณกินกว้างมากเลยอ่ะผมบอกว่านี่เห็นไหมอิมพาล่าลอสลีโอเนสเห็นไหมผมมีแบบชัดเจนเรื่อง circle เรื่องวง
เดี๋ยว <laughs> ล้อไลเออล้อเรโอเนสเนี่ยคือเมืองเดียวในใหญ่กว่าเอลโปโซกับลาคาโบเรียรวมกันอย่างเงี้ยพี่ชนนะ
เอ
<laughs>
อได้ก็ผมไปทางขวาไงแบบชัดเจนว่าเฮ้ยแถวเมืองลอสลีโอเนสนะส่วนคุณไปทางซ้ายทางซ้ายนี่มีตั้งแต่ล่างถึงบนไง
อ่า อ่าผมก็ผมก็ไปที่เลยวาเลเดอร์มาเอลโปโซมอนเตนูโวลาคาโบเรียเอาให้ครบเลยฮะถ้างั้นฮะ
คุณต้องแบบระบุ เออ เออโซนซ้ายก็ว่ากันไปนะครับผม
ครับผม
เอาครับรอดูครับว่าจะไปตรงไหนกันอย่างไรครับส่วนที่เหลือเนี่ยกระโดดไปหมดแล้วฮะสิบหกทีมตรงนี้ครับ โดยไปก็ประจำแต่ละจุดของการฟาร์มของแต่ละทีมนะครับขวามือค่อนข้างลำบากเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ดี ดี เอ Sport B ครับอาจจะลงมาทับเหมือนกันที่ชูมาเซล่านะครับดูจากใน minimap อ่าดูใน map ใหญ่นะฮะ
ใช่ครับ เอฟ ดับเบิลยู ฮะเข้าที่ F เอลโปโซนะ เมืองพวกเขานะครับพิเศษบอยครับมันเตนูโวเหมือนเดิมครับ อินเทนครับเลือกที่จะมาเกาะด้านบนลอสไฮกอสครับแล้วก็มูฟและลายขวาฮะเป็นคลูสเดอวาร์ครับ
แหมผมเลือกผมเลือกไปขวาล่างไปขวาบนถ้างั้นครับแล้วเพิ่มวูดครับกลางวงสวยๆเลยในวงนะสวยๆเลยฮะเอาครับวงที่สองใกล้จะอัปเดตครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามารอดูวงกันก่อนครับว่าจะอัปเดตไปตรงไหนอย่างไรครับ
โอ้โห
อ่าและวงกำลังจะอัปเดตเฟสที่สองครับอัปเดตไปที่คูดเดอร์วอลเล่ครับแล้วเรียบร้อยครับธนดลตัดน้องของนี่ครับอันเดรซาเวกครับล่วงไปอ่ะ แหมเมื่อกี้เพิ่งคุยกับกองไปฮะตรงนี้โดนไปแล้วเคาะเคาะบรรจงตามไปจังหวะนี้มาแล้ววงอัปเดตเฟสที่สามตีกับหาหน้าของ MiTH ครับผมลงไปถึงหน้าของ Magic Esport ครับกลางวงที่สุดครับล่างของคูเดอร์วอลเล่นะครับ
อู้แล้ววงฮะอู้แล้วเซตเนตมาวาลาครับปาระเบิดปิดเรียลิกไปจบเลยอีน่าจบสิบเอ็ดแล้ววงบีบหา MiTH กลางวงครับพี่ชน
โอ้โหกองหน้านึกว่า forward นะครับผมวันนี้ไหลมาเอาครับยังไงต่อบอสเซอร์เดินหาอยู่ครับต้องใช้จังหวะแบบนี้ช่วงชิงโอกาสของตัวเองกันก่อนวาเคนซี่ไปตัดน้องของ อาร์ เอ็ก เอ แซด ไปด้วยมินิที่สี่ไหลเข้ามาจังหวะนี้ยิงสเปซสเปซลากยาวมาตามมาตามมาแล้วเป็นโยชิมิมลีตัดน้องของลีออนคิวร่วมไปเหมือนกันแล้วเป็นโรนัสไมล์ครับไปซ้ำน้องของ อาร์ เอ็ก เอ แซด ออกจากเกมเป็นการสตีลคิวไหลมาบอสเซอร์ยังไงซูโบเซนโมโนตอมใส่น้องของลัคกี้จิวก็ล่วงไปเหมือนกันไหลยาวมาต่อเนื่องเลยอิงตัดน้องของโยชิมิมลีน็อกไปด้วยเอฟโฟก็คูตามมาเหมือนกันจังหวะนี้ยังไงต่อเดี๋ยวจะไหลเข้ามาครับผมโอ้โหยิงกันแบบยับๆเหมือนกันวอปเดตมาหาที่ทางด้านของ MiT ครับสุดท้ายเป็นทางด้านของปีเตอร์แมปปิดงาน เอฟ ดับเบิลยู Esport จบอันดับเจ็ดไป
โอ้โห อ่ะ ยิงต่อเนื่องครับ แล้วตรงนี้ฮะ ฟูเซนครับ เดินเข้ามาแล้วเห็นดีดีเย่ฮะ ชิดขวาสุดเลยครับ จะปิดก่อนหรือเปล่า ซุปเปอร์แจ็ควิ่งมาครับผม ซุปเปอร์แจ็คกับซุปเปอร์โบ๊ท ซุปเปอร์แจ็คกับซุปเปอร์โบ๊ทลากมา ซุปเปอร์แจ็คไปน้องแต่ธนโดนแล้วก็จะซ้ำมาโดนสวนมาแล้วกวางตุ้งปิดคิวทางฝั่งธนโดนไปให้ครับ ส่วนอิงครับต้องถอยเข้ามาในบ้านกันก่อน โอ้ แล้วคิมสีวะฮะ น็อกใส่ซุปเปอร์โบ๊ทและอยู่กลางทุ่งเลยครับ ยังดีมี smoke ของเพื่อนมาให้ครับ แล้วบอสเซอร์ฮะ โดนเคาะมาจากทางฝั่งคิมสีวะครับ และคิมสีวะแตก damage เข้ามาใน smoke รัวๆครับ แต่ว่ายังก้มต่ำหนีมารอดมาได้ครับสำหรับคิมสีวะ ทำไมฮะ ทำอะไรมาครับพี่ชนฮะ ใช่ อ่า พี่ชนเอาเข้าวีมิกด้วยนะฮะ พี่ชนฮะ แล้วกวางตุ้งครับ บอสเซอร์พยายามจะเคาะใจทางฝั่งของดีดีเย่สปอร์ตครับ และอยู่ในขู่ขอบวงแบบนี้ครับ บอกเลยว่าทั้งขึ้นทั้งล่องฮะ แต่ว่าเบอร์เมูดครับ อาศัยจังหวะนี้มูไปก่อนแล้วดูซุปเปอร์แจ็คฮะลากไป แล้วปาไฟน็อกอิงมาครับ โอ้โหทางฝั่งของฟูเซนใส่สุดจริงๆครับ
หมาเอานี้ซูโบท่าเป้ารอซูโบท่าเป้ารอมาเลยอิงก็ตายไปด้วยบูโซนะตัวนี้ครับเหลือแค่คนเดียวครับดีดีเอสปอร์ตโผล่มาปลายตายปลายตายโผล่มาจังหวะนี้ซูโบโบสโล่งโจงเหลือเกินตรงนี้ครับไม่มีกำบังเลยแล้วโผล่มาจังหวะนี้สุดท้ายเป็นหน้าของคาปิไคครับแหมเป็นซุปเปอร์แจ็คกับปิดงานดีดีเอสปอร์ตจบอันดับหกไปโยชิบิบุรีแต่น้องของซูเปอร์โบสล่วงไปเหมือนกันจังหวะนี้มาซ้ำซูเปอร์โบสออกจากเกมไปก่อนลากมายาวๆต่อเนื่องกันไปเลยซูเปอร์แจ็คไปตัดน้องของมาซูลิกครับล่วงไปสิบคิวผ่านแล้วภูเต้นจังหวะนี้มาแรงเครื่องแรงแซงโค้งบอกไม่รู้ตรงนี้มายังไงครับยังไม่เห็น
อุ้ยสเปรย์อัดสโมเข้าไปซุปเปอร์แจ็คปาแฟดยัดไปก่อนฮะ รีเซ็ตบอสเซอร์เข้ามาได้แล้วด้วยครับ
เอาครับแล้วบอสเซอร์ครับน็อกไปด้วยบูโซนมาอีกหนึ่งยิงใต้ท้องรถไปจังหวะนี้ซูเปอร์แจ็คคนเดียวยังไงครับผมแรงนะฮะบูโซนตรงนี้วางตุ้งไม่ไหวครับน็อกไปด้วยบูโซนสุดท้ายไม่รอดครับฟูเซนจบอันดับห้าไปเหลือสี่ทีม MiTH ครับสี่คนตรงนี้มาไอครูเซียเปิดน้องของวาระครับลวกไปเหมือนกันเอาครับและตรงนี้ไอคอนิก X Esport สามหกห้า และโดนหน้าของ ยู เอ็น คิว ครับซ้ำวารักออกจากเกมไปครับ สี่ สอง สาม สาม ครับผม
อืมดูฮะ ยังไงครับ สำหรับ เอ็ม ยู มาครับ อยู่ขอบขอบแต่ว่าดีฟิตี้ใกล้เขามากๆ พยายามจะยิงกดใส่เพอร์เพอร์มูดครับ แล้วมาซูลิก เซตเนตซ้ำอ่าน็อกทางฝั่งคิมซีวะไปก่อนแล้วเดินเข้ามาประชิดแล้วฮะสำหรับคิมซีวะ
เอาครับตรงนี้มาซูริกครับยังไง รออยู่นะครับมาซูริก เคลื่อนตัวมาแบบนี้จะมาปิดซ้ำหน้าของคิมศิวะเลยครับโยชิบุรีครับซ้ำคิมศิวะออกจากเกมไปครับยิงขอใส่ตัวยางรถกันก่อนนะครับ อีกด้านหนึ่งครับดีฟินิตี้ครับมารอขนาบข้างอยู่แล้วครับจะปาแฟดใส่ครับปีเตอร์แมสครับอ่าต้องเดินตาม trade กันก่อนนะฮะตรงนี้ปาแฟดใส่หนึ่งปาแฟดใส่สองมาแล้วเป็นโรนัทมาเปิดน้องของโยชิบุรีไปเหมือนกันสุดท้ายเป็นปีเตอร์แมทปิดงานแอมยูมาออกจากเกมไปครับไอคอนิก X Esport สามหกห้าจบอันดับที่สี่ไปสามทีมตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับในช่วงเฟสที่เจ็ดครับ
โอ้แล้ว thanawatth ฮะน็อกใส่ ยู เอ็น คิว แล้วซ้ำไปเลยอย่างเร็วๆฮะมิดสี่ฮะดิฟิตี้สองครับเพอร์เพมูดสามครับพี่ชน
เอาครับแหมเรียบร้อยครับโอปอนไปตัดหน้าของโยชิมิรีไปอีกหนึ่งครับผม thanawatth ทีเอชครับทาเปารอครับมีเพียงแค่สองคิวครับแต่ target ของเขาคือต้องการไก่มาซูลิกยิงคอสใส่ไปใต้ตัวรถกันก่อนครับพยายามจะเก็บรถขยับเข้าวงให้ได้นะครับ นี่ครับแลกไปกับเลือดนะตรงนี้ครับมาซูลิก
โอ้แล้วเดินฮะหาตำแหน่งแล้วครับพี่ชนครับ จังหวะนี้ฮะดีฟิตี้พยายามจะวิ่งเข้าซ้ายครับแต่ว่าเพอร์เพอร์มูดชนตรงครับพี่ผมพี่ชนฮะแล้วมีโอกาสโดนแซนด์วิชเหมือนกันเพอร์เพอร์มูดขับรถมากั้นใจแปะหลังหินมาก่อนสามคนฮะ
เอาครับแล้วดีอินฟินิตี้ก็ไหลเข้ามาเหมือนกันครับแบบนี้รอในบ้านแบบชิวๆเลยครับสำหรับทางด้านของ MiTH ครับด้านนอกเนี่ยไฟกันก่อนแน่นอนครับขอบวงซ้ายล่างนะฮะคุณผู้ชมครับจอนครับไหลมาเพื่อนพันแบนเดดอยู่ไหลมาจอนเจ็บไปเหมือนกันจังหวะนี้ยังไงจอนเจ็บจอนเจ็บมาแล้วโอปอลแต่น้องไม่ได้หนึ่งครับแล้วโยชิมิบุรีก็ไปโมโลตอฟใส่จอนล่วงไปเหมือนกัน ezqelusia ซ้ำโยชิมิบุรีออกจากเกมไปจังหวะนี้ลาวยาวมาโอปอนซ้ำจอนออกจากเกมเช่นเดียวกันเหลือแค่คนเดียวครับตรงนี้มาซูลิก
โอ้โห ดูฮะ ดีฟิตี้ครับอยู่ข้างๆเลยครับ MiTH ครับมีโอกาสดีที่สุดครับเพียงแต่ว่าครับ โอ้ถ้าโดนเปิดก็ไม่แน่เหมือนกันครับพี่ชนฮะ
เอาครับรอดูครับว่าจะเล่นกันยังไงครับดีอินฟินิตี้ครับโอปอน รออยู่เหมือนกันปีเตอร์แมทครับเห็นแล้วครับผมเมื่อสักครู่นี้ครับของโรนัลสมายครับ แต่ว่าพื้นที่ของปีเตอร์แมทเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ezqelusia ครับยิงกดใส่หาก้อนหินกันก่อนครับที่มาซูลิกอยู่นะครับ
โอ้พยายามจะปิดให้ได้ครับมาซูริครับโอ้แล้วดูโอปอแบบนี้พยายามจะใส่เข้ามากดไปก่อนลงดินไปหนึ่งชุดครับโอ้โดนสวนมามาซูริอุ้ยสวนมาอีกหนึ่งชุดครับมาซูริครับไม่ธรรมดาครับผมจังหวะนี้
โอ้แล้วโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาเรียบร้อยโอปอลปิดงานมาซูริกไปครับ สี่สอง ครับตรงนี้ครับ MiTH กับหน้าของ The Infinity ครับ ดูครับว่าจะเล่นกันตรงไหนครับอย่างไรครับแล้ววงเนี่ยใกล้จะอัปเดตเฟสที่แปดครับพี่เบนฮะ
เอาแล้วเลยครับผมสี่ต่อสองครับดีฟิตี้ครับ จะพลิกได้หรือเปล่าฮะโลกนันส์มาแยกมาหาพื้นที่เล่นทางด้านหลังบ้านแล้วด้วยครับพี่ชน
อืม ปีเตอร์แมทครับเกราะแตกไปครับโอปอนก็เกราะแตกเหมือนกันนะครับแบบนี้อันตรายครับเข้าตัวนี่ สองสามนัดนี่จบเลยนะน็อกทันทีครับ มาโอปอน โอ้แล้วเฟสแปดเป็นแบบนี้ครับ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วครับผมสำหรับท่านของ MiTH ครับสี่คนครบเลยครับและอยู่ใน play zone ด้วยครับ
โอ้เรียกว่ากันไม่ให้เข้ามาก็พอปีเตอร์แมทล่อเป้ามาแล้วลกนั่นไมล์สเปรย์มาหนึ่งชุดครึ่งหลอดไปแล้วครับสำหรับ The Infinity โอ้โหแล้วตกรถครับปีเตอร์แมท
โอ้ย โอ้โหตัวกระเด็นออกจากหน้าต่างนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับโอ้โห เหลือคนเดียวครับแบบนี้ไม่น่าจะไหวโอปอนครับพื้นที่ไม่มีให้เล่นเพิ่มเติมแล้วครับ ยังไงครับพลิกมาเถียงก่อนสู้ขาดใจเลยครับผมมาฮะโอปอน พลิกไหมพลิกมายี่สิบเจ็ด
โอ้โหอุ้ย
damage จ่ายตัวกระตุกไปครับ ezqelusia ครับเดินหน้าเข้ามาใกล้แล้วครับสำหรับทางด้านของ thanawatth ทีเอสครับ thanawatth ทีเอสไหลมายิงมาขอท้าลบหน่อยมาปาโมโลตอฟตามมาเหมือนกันครับ thanawatth ทีเอสครับกดใส่
โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ให้ยื้อครับวิ่งเข้ามาใส่เลยครับแล้ววิ่งไปโอ้โหมีแยกไปฆ่าเพื่อนก่อนด้วยแล้วเรียบร้อยครับตรงนี้ฮะ MiTH ครับปิดไก่ได้ครับได้สามคิวมาจากตำแหน่งที่พวกเขาได้ได้ว่าอยู่ได้ดีมาตั้งแต่ต้นเกมนะพี่ชนนะ